你好 สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起学习中文。วันนี้เราต้องเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะทุกคน ก่อนที่เริ่มเรียนภาษาจีน ทุกคนเรามาเต้นกันนิดหน่อย โอเคนะคะ
碰碰狐，碰碰狐。
胖胖虎皮超耶！
鲨鱼宝宝，嘟噜噜嘟噜，大海里，嘟噜噜嘟噜，可爱的，嘟噜噜嘟噜，鲨鱼宝宝。
鲨鱼妈妈，大海里，漂亮的鲨鱼妈妈。
鲨鱼爸爸，大海里力气大，鲨鱼爸爸。
鲨鱼奶奶，大海里慈祥的鲨鱼奶奶。
鲨鱼爷爷，大海里了不起，鲨鱼爷爷。
我们是大海里可怕的鲨鱼一家子。
鲨鱼呀，快跑啊，快跑啊，藏起来啊！
没事了，没事了，今天也活下来了。
真开心，真开心，跳起舞，就到这儿，哦耶！
เย่เก่งมากเลย โอเค ทุกคนเต้นเสร็จแล้วนะคะ งั้นมาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกัน ทบทวนบทที่สามก่อนนะคะทุกคน复习第三课โอเค ตอนนี้ทุกคนสามารถเปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบสองนะคะ โอเค ทุกคนหนังสือหน้าที่ยี่สิบสองค่ะ เรียนรู้พินยินด้วยรูปภาพ看图学拼音ทุกคนเปิดหนังสือได้นะคะ หน้าที่ยี่สิบสองค่ะ โอเค ตาม老师เลยค่ะนะตาม老师เลยนะคะ พูดเสียงดังๆตาม老师เลยนะคะ ปอ ปอ ปอปอ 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 ลุง โอเค คนนี้คือลุงนะคะปอปอแปลว่าลุงจำได้ไหมคะทุกคน <laughs> โอเค ต่อไปตามเหล่าชื่อนะคะ พูดเสียงดังๆ ตามเหล่าชื่อค่ะ พอ พอ ผอพ่อ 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 ผอพ่อแปลว่าคุณยายหรือคุณย่านะคะ รูปนี้ดูว่าคุณยายหรือคุณย่าใช่ไหมคะ <laughs> โอเค ผอพ่อ ต่อไปตามเหล่าชื่อนะคะ เป็ดตามเหล่าชื่อค่ะปา ปา ปา เจินป้า 跟老师读ตาม老师นะคะคลานอ่ะผา ผา ผา เจินป้าง โอเค ทบทวนตาม老师นะคะ ปากกาค่ะ ปี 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 เจินป้าง โอเค跟老师读คุณพ่อนะคะ ตาม老师ค่ะ ป้า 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 เจินป้าง โอเค สวัสดี ตาม老师นะคะ你好你好你好真棒โอเค วันนี้เราต้องเรียน说一说ฝึกฝนสนทนา เปิดถึงหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะทุกคน หน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม นะคะ โอเค说一说ที่นี่ต้องฝึก ห้า อัน ห้า รูปภาพใช่ไหมคะ แต่ทั้งหมดรูปภาพเหมือนกันเลย ต้องดูว่า ทำเอ่อต้องดูว่ายังไงมันจะพูดคำว่า你好โอเคนะ ตามเราชื่อค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ เขารับโทรศัพท์ใช่ไหม เด็กๆคนนี้รับโทรศัพท์ เขาจะพูดว่าภาษาจีน ตามเราชื่อนะคะ你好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 เก่งมาก ต่อไปดูรูปที่สอง รูปที่สองคือ ฝนตกอยู่ใช่ไหมแต่ฝนตก เขาก็รับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ก็ต้องพูดว่าตามเหล่าชื่อนะคะ你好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 เก่งมากเลย ต่อไปเรามาดูรูปที่สาม รูปที่สามเด็กๆคุณนี่เขาไปเที่ยวทะเล เขาดูเขายังเห็นปลาฉลามเลยใช่ไหม แต่เขาก็รับโทรศัพท์อยู่ รับโทรศัพท์ก็ต้องพูดว่า สวัสดี ใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล หรือว่าสวัสดี สวัสดี หรือฮัลโหล ภาษาจีน ก็ต้องคือ你好ตามเราชนะคะทุกคน你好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 真棒เก่งมากเลย ตอนนี้เรามาดูรูปที่สี่รูปที่สี่คือเขากำลังจะโทรโทรศัพท์โทรออกไปเลยใช่ไหมคะกำลังจะโทรออกไปเลย งั้นเขาจะพูดว่า ฮัลโหล สวัสดี ใช่ไหมคะ สวัสดี สวัสดี ภาษาจีนก็ต้องคือ你好你好你好เก่งมากเลย ต่อไปเรามาดูรูปสุดท้าย รูปสุดท้ายก็คือ เขาจะเขามีไมโครโฟนอันอยู่ที่นี่อยู่อ่าเขาจะใส่หูฟังอยู่ใช่ไหม เขาใส่หูฟัง หูฟังแล้วเขาจะพูด ใส่หูฟังนี่ เขาจะพูดว่าสวัสดีอ่าตามเหล่าชื่อนะคะ你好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 ที่นี่ทั้งหมดห้าคนเขาก็พูดคำว่า สวัสดี หรือฮัลโหลใช่ไหม ภาษาจีนคือตามเหล่าชื่อนะคะ你好你好เก่งมากเลย ต่อไป เปิดถึงหน้าที่ ยี่สิบสี่ค่ะทุกคน ฟังและอ่านออกเสียง พิงตูเลี่ยนฉี หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ฟังและอ่านออกเสียงค่ะ วรรณยุกต์นะคะมีตามเหล่าชื่อนะคะทุกคนตามเหล่าชื่อค่ะ เอานิ้วออกมา นิ้วออกมานะคะ ชี้ในหนังสือคำต่อคำนะคะ ชี้หนังสือตัวเองค่ะ ชี้หนังสือ ถ้าดู PowerPoint 老师ดูไม่ชัด เออรูปภาพไม่ชัดก็ดูหนังหนังสือนะคะ ดูหนังสือ ดูหนังสือแล้วก็เอานิ้วออกมาชี้ตามเหล่าชื่อคำต่อคำนะคะ เอานิ้วออกมาชี้เลย อา ปออาปา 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 อันที่สองปออาปา ปออาปา ปออาปา ต่อไปนี้นะ อันที่สามปออาปา ปออา ปา อันที่สี่ปออาป้า ปออาป้า ตามเราชื่อนะคะป้าป๋าป่าป้า ป้าป๋าป่าป้า จนป้างต่อไปตัวนี้คืออี ยี ปออีปี ปออีปี ตามเราชื่อนะคะปออีปี ปออีปี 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 รวมกันนะคะปีปี ปีปี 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 真棒ต่อไปตัวตัวนี้ R ใช่ไหมอ่าพอ อาพา พออาพา พออาผา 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 พออาผ้า พออาผ้า ตามเราชื่อนะคะผ้าผาผาผ้า ผ้าผาผาผ้า 真棒ต่อไปอันนี้ พออีพี พออีพี พออีผี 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 พออีพี พออีพี พีผีผีพี พีผีผีพี เก่งมากเลยทุกคน โอเค เรามาดูฝั่งขวา นิ้วชี้ลงไปนะคะคำต่อคำตามเหล่าชื่อนะคะ ตัวนี้คือ O ใช่ไหม โอเค ตามเหล่าชื่อค่ะ ป โอ ป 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 ตามเหล่าชื่อนะคะป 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 ปอ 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 เก่งมากเลย ต่อไปเรามาดู อู อูนะคะ ปอ อู ปู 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 เก่งมากเลย ต่อไปเรามาดูอันนี้ ตามเหล่าชื่อนะคะ นิ้วชี้ลงไป คำต่อคำ พอ อ พอ พอ อ พอ พอ อ ผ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 อ พอ อ พ่อ พอ อ พ่อ พ่อ ผอ ผอ พ่อ เก่งมาก ต่อไปเราเอาตัวนี้ นิ้วชี้ลงไปนะคะ พอ อู พู พอ อู พู พอ อู ผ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 ู้ พอ อู ผู้ ตามเหล่าชื่อนะคะ ผู้ ผู ผู ผู้ เก่งมากเลย ต่อไปทุกคนดูหน้าที่ ยี่สิบสี่ ข้างล่างนะคะ ฝึกเขียนลำดับขีดค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้เอาดินสอออกมา ตามเหล่าชื่อเขียนนะคะ ที่นี่มีคำที่หนึ่งคืออะไร เพียเตียน ตามตามเหล่าชื่อเขียนด้วยนะคะ แล้วก็ตามหนังสือด้วยค่ะทุกคน ตามหนังสือเขียนตามลายเขานะคะ เขียนตามเหล่าชื่อค่ะ เพียเตียน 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 เก่งมากเลยต่อไป ทุกคนเปิดถึงหน้าที่สิบห้า ต่อไปนะคะ ชู่ถี โอเค เขียนตามเหล่าชื่อนะคะ ตามลายเขาค่ะ ตามลายเขาเขียนนะคะ ชู่ถี 竖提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 เก่งมากเลยทุกคน เรามาดูอันต่อไป 竖钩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 โอเค ทุกคนเขียนเสร็จยัง ทุกคนเขียนเสร็จยัง ตามเราชื่อเสร็จยัง 竖钩โอเค เราชื่อเสร็จแล้วนะทุกคน ทุกคนเสร็จยัง โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ตอนนี้เอาไปฝึกหัดออกมาทุกคนไปฝึกหัดเปิดถึงหน้าที่สิบสองโยงเส้นจับคู่ เปิดถึงหน้าที่สิบสองนะคะ โอเค โยงเส้นเลยทุกคนโปโปโยงเส้นไปหาโปโปใช่ไหม อันที่สองคือผอผอโยงเส้นไปหาผอผอต่อไปปลาปลาคืออะไรนะคะปลาปลาคือเป็ดใช่ไหมปลาคือเป็ดโยงเส้นไปหาเป็ดเลยนี่มีเป็ดอันโยงเส้นไปนะคะ ต่อไปป้าปะป้าปะคุณพ่อรูปภาพคุณพ่ออยู่ไหนนะคะ อืมโยงเส้นไปหารูปภาพคุณพ่อป้าปะ ต่อไป ผา ผา อยู่นี่รูปภาพผา ต่อไป ปี ปี รูปภาพปี ถูกต้องนี่ปากกา ปี ทุกคนโยงเส้นเสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ต่อไปเปิดถึงหน้าที่สิบสามไปฝึกหัดหน้าที่สิบสามนะคะ จงวงกลมเสียงพินยินที่ได้ยินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราชื่อจะพูด แล้วก็ทุกคนได้ยินคำไหน แล้วก็วงกลมคำนั้นนะคะ โอเค ทุกคนมาตามเราชื่อเลยค่ะ เออฟังเราชื่อเลยค่ะ ฟังตั้งใจฟังนะคะคำที่หนึ่งพา พา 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 โอเค วงกลมเลยค่ะ พาอยู่ไหน พา คำอันที่สองเออพาอันที่สองโอเค ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสองฟังดีๆเลยค่ะ ปี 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 วงกลมเลยค่ะ ปี โอเค อันที่หนึ่งอืม ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสามฟังเราชื่อเลยค่ะ ปู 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 ปูอันไหนคะหนึ่งสองสามสี่มีสี่อัน ปู วงกลมเลยค่ะ โอเค อันที่สี่ใช่ไหม ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่ฟังดีๆ โพ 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 ข้อไหนนะคะ พอ อันที่สองพอ ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะคะ ฟังดีๆ ภู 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 อันไหนคะ ข้อห้า โอเค อันที่สี่เราจะเฉลยแล้วนะคะ ต่อไปข้อหก ข้อหกนะคะ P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  คำไหน โอเค เราจะเฉลยเลยค่ะ P ข้อเจ็ด ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ปา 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 วงกลมเลยค่ะ อันไหนเป็นปา อันที่สี่ <laughs> ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อแปดนะคะ ข้อแปด ฟังเราชื่อเลยค่ะ โป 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 อันไหนโป วงกลมเลยค่ะ โอเค เราจะเฉลยเลยค่ะ วงกลมเสร็จหรือยังทุกคน ถูกทุกคำไหมคะ โอเค ต่อไปเราจะสั่งการบ้านแล้วนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่ค่ะทุกคน เขียนตัวจีนนะคะ ตามทุกช่องเลยค่ะ เขียนตัวจีนลงไป ตามขีดลงไปนะคะ ดูทุกช่อง ให้เขียนเต็มที่เลยนะคะ เต็มทุกช่องเลยนะคะ ทุกคน เขียนเสร็จนะคะ เขียนเสร็จแล้วส่งไลน์ให้เราชื่อตรวจคะแนนค่ะทุกคน โอเค วันนี้เราเรียนถึงนี้นะคะ เจอกันวิคหน้าค่ะ 再见。